สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะส้มอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรลีลาวัชรมาศอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส้ม
ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะอาจารย์เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วในช่วงนี้หรือว่าช่วงต่อไปจากนี้ค่ะ
ครับ
เราจะมีวิธีการในการดูแลสุขภาพแบบ New Normal ยังไงบ้างคะ
ครับเรื่อง New Normal นี่ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเราเจอเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายปี
อืม
ธันวาหนึ่งเก้าก็เลยได้ชื่อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มานะอาจจะบางคนอาจจะตอนนี้ชินไปแล้วนะฮะบอกว่าสบายมากนะครับอย่าง
ค่ะ
New Normal ขนาดไหนก็ก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเราชินไปละ
อืม ปรับตัวได้แล้วนะคะ
แต่ทุกวันอาจจะกาดตกแล้วตอนเนี้ย
ใช
นะค่รับบางคนก็เผลอไม่ยอมไปเช็คอินเช็คเอาท์แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ อืม <chuckles>
นะ ก็เลยเอ๊ะอาจจะสละหลวมไปหรือเปล่ากลับมาทำเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ
ค่ะ
หรือว่าวัดไข้นะครับบางทีไปห้างบางทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคนวัดไข้ให้ละนะครับก็เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าใส่หน้ากากนี่ยังใส่กันอยู่นะครับนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
New Normal ที่เราจะต้องปรับตัวเองซึ่งในอดีตเราไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้ New Normal แน่นอน
ค่ะอยากจะให้อาจารย์นะคะแนะนำนอกจากการดูแลตัวเองแล้วค่ะเราสามารถที่จะเลือกสมุนไพรอะไรในการดูแลสุขภาพเพื่อที่จะให้เรามีภูมิคุ้มกันต่อสู้แล้วก็อยู่กับการใช้ชีวิตแบบ New Normal กันนะคะอาจารย์
ครับแน่นอนครับภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราบอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นหมอที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ของมนุษย์เรานะครับ
อืม
ถ้าหากว่าเราภูมิคุ้มกันดีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะไปเป็นโรคนู้นโรคนี้เลยเพราะว่าร่างกายเราจะดูแลตัวเราเองได้นะครับแต่ทุกวันนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับอาจจะละเลยหรือว่าบางความจำเป็นบังคับนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าภูมิคุ้มกันตั้งแต่เด็กเราเนี่ยเราเกิดมาปั๊บตั้งแต่แรกเกิดจนถึงถ้าผู้หญิงนะเขาบอกถึงแค่ยี่สิบแปดปีเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยจะอยู่กับเรามาตลอด
อืมหนูปีสุดท้ายแล้วสิคะที่จะอยู่ด้วย
เพราะนั้น จะเห็นว่าช่วงนั้นเราไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยเพราะว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยช่วยเราอยู่
อืม ค่ะอืม
แต่หลังจากยี่สิบแปดปีไปแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะลดลง
ค่ะ
เพราะนั้นต้องหาอะไรเสริมละส่วนผู้ชายอันนี้อาจจะได้เยอะกว่าผู้หญิงหน่อย
อืม ค่ะ
คือผู้ชายนี่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสามสิบสอง
ค่ะ
เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยช่วยเพราะฉะนั้นผู้ชายตั้งแต่แรกเกิดถึงสามสิบสองเนี่ยเขาบอกอุ้ยร่างกายเขาแข็งแรงเขาไม่เห็นต้อง
ค่ะ
บำรุงดูแลอะไรเลยแต่หลังจากสามสิบสองไปแล้วนี่แหละช่วงที่เราจะต้องให้ความสนใจ
อืม
กับภูมิคุ้มกันของเรานะครับเพราะว่าเราอายุถึงสามสิบสองเนี่ยผู้ชายกำลังวัยทำงานเนี่ยก็เริ่มจะโตมีสังคมมีอะไรแล้วก็อาจจะโดนสภาพแวดล้อมไม่ดีนะบางนอนไม่พอกินอาหารไม่เต็มไม่ครบห้าหมู่ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกอะไรพวกนี้เพราะนั้นก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ลดลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางต้องหาอะไรมาเสริม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาหารเสริมทุกวันนี้ที่แน่นอนที่ดีที่สุดก็คือพวกสมุนไพร
ค่ะ
โดยเฉพาะสมุนไพรจีนซึ่งเราเรายกตัวอย่างก็คือเห็ดหลินจือแดงเนี่ย
ค่ะ
นะครับคนจีนเขาใช้มากันเป็นพันๆปีแล้ว
อืม
นะครับโดยเฉพาะมันสามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับเห็ดหลินจือแดงก็มีดรแบรด
ค่ะ
แมทธิวนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นแพทย์แผนจีนนะฝรั่งนะแต่เป็นแพทย์แผนจีนเป็นชาวแคนาดา
อืม ค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าเห็ดหลินจือแดงเนี่ยจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับหัวใจปอดตับ ม้าม
ค่ะ
แล้วก็ไต ให้ได้นะตัวเห็ดหลินจือแดงเนี่ยเพราะนั้นเขาก็ยอมรับแล้วก็เออพอน่าเชื่อถือว่าเออมันน่าจะมีส่วนช่วยเหลือสำหรับคนที่ต้องการบำรุงภูมิคุ้มกันนะครับก็ใช้เห็ดหลินจือแดงเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็นี่จะช่วยทำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
สุขภาพหรือว่าภูมิคุ้มกันของเขาดีขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์แล้วในเห็ดหลินจือแดงอะค่ะมีสารประกอบกลุ่มไหนบ้างคะที่ช่วยเรื่องกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อะค่ะ
อ๋อครับอันนี้เห็ดหลินจือแดงเนี่ยเขาจะมีพวกโพลีแซคคาไรด์
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าไกลแคนเนี่ยนะครับเป็นสารสารประกอบพิเศษที่สามารถที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันนะครับโดยเฉพาะมันจะช่วยสร้างพวก
อืม
ไอ แอล ไอ แอล หก นะครับแล้วก็มีพวก
ค่ะ
macrophage นะครับพวกนี้ก็จะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่ม การทำงานของ T และ B lymphocyte นะครับซึ่งจะทำให้สามารถกำจัดพวก
อืม
ไวรัสหรือว่าสารแปลกปลอม
ค่ะ
เข้ามาในร่างกายเราได้ด้วยโดยเฉพาะไอตัว
อืม
แอล เอ็น ไอตัว ที เอ็น บี lymphocyte เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสารประกอบที่ช่วยในตัวเห็ดหลินจือแดงเองนะคืรับ
อ มเพราะฉะนั้นถ้าเราทานเห็ดหลินจือแดงไปเราก็จะได้สารสำคัญพวกนี้ที่จะมาช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เราได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ค่ะอาจารย์หลายๆคนตอนนี้ที่ฟังก็เชื่อว่าอยากจะหาสมุนไพรอย่างเห็ดหลินจือแดงมาดูแลสุขภาพแล้วค่ะแต่ว่าวิธีการเลือกทานสมุนไพรอย่างเห็ดหลินจือแดงค่ะเราจะต้องเลือกในรูปแบบไหนในการรับประทานดีคะอาจารย์
ครับ ครับในอดีตเราก็จะอยู่ในรูปของดอกเห็ดเลยนะเอามาต้มหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วมันก็ไปบดเป็นผงนะครับแล้วก็ใส่แคปซูล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแคปซูลก็มีอยู่สองแบบ
อืม
แคปซูลแรกก็เป็นแคปซูลแข็ง
ค่ะ
อันนั้นก็แค่เอามาบรรจุยาใส่แล้วก็ตอก นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบแรกปัจจุบันนี้เราเรียกว่า softgel ละ
ค่ะ
อันนี้ก็จะทันสมัยขึ้นสามารถที่จะบรรจุเป็นรูปของเหลวนะครับทำให้ตัวยาเนี่ยยังมีคุณประสิทธิภาพดีกว่านะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แคปซูลเจลที่ว่านี่ก็ นิ่มแล้วก็กลืนง่ายแล้วก็การละลายพวกนี้ก็จะดีกว่าเพราะนั้นก็ผู้บริโภคสามารถเลือกเอ่อ
ค่ะ อืม
เห็ดหลินจือแดงที่บรรจุอยู่ใน
ค่ะ
softgel ดีกว่า
อืม
นะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพดีกว่าแบบดั้งเดิมนะครับ
อืม ก็คือว่าถ้าอยู่ในรูปแบบ softgel เนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีกว่าในรูปแบบอื่นๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดเวลานะคะอาจารย์แบบไม่ต้องเอาเสียเวลาเอาดอกเห็ดมาหั่นเป็นชิ้นมาต้มอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ มาต้มมา <laughs> มาตากแห้งบดเป็นผงอะไรนะครับเสียเวลา
โอ้โฮ อืม
สู้แบบ softgel ไม่ได้ละนะครับ
อ๋อ สุดยอดมากเลยค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยก็จะได้รับความรู้นะคะ
<laughs>
เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงกับเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ